เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไลฟ์สดเอ่อในในในติ๊ก ติ๊กต็อกแล้วก็ในแอปฟ้าก็มีคนทักมาเรื่องดึงหน้าหลังจากกี้ไลฟ์ไป อ่าเอกบอกเอกก็บอกว่าเฮ้ยขนาดพี่กี้ยังไม่ได้มาทำเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ก็รู้อยู่ว่าพี่ นิกกี้เป็นเก่งอยู่แล้วแหละ มันเก่งอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่านี่ก็รู้ว่าหมอจริงๆฉันก็คิดว่าน่าจะได้แหละ
อ่า
หมอหมอที่นางจะติดนิดนึงนะบอกว่า นางจะติดไปเดียไปแล้วอ่ะเป็นคนแบบประมาณเนี้ย
ใช่นี่บอกว่าหมอคือกี้อ่ะกี้บอกว่ากี้พูดกับเขาว่าหมอกี้อ่ะเข้าใจปัญหาตัวเองเข้าใจทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นกี้ไม่ได้คาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบทำหมอแค่ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
อืม
อืมกี้พูดแค่นี้เลยหมอแค่ทำให้ดีที่สุดจบเลยแค่นี้
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
อืมเรารู้ปัญหาของตัวเองอยู่แล้วไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น พ่อใหญ่โน้ตตัดเน็ตพ่อใหญ่โน้ตหรือยังเนี่ย
เฮ้ยนางเป็นประสาทนะเนี่ยเจ๊ ฉันไม่อยากให้นางนะไปไปไปอันนี้มากเพราะว่าแบบ
เขาด่านางก่อน
เออฉันพยายามพูดใส่นางไว้ทำไมแต่ตอนตอนเอเทียนะ
อืม
ใกล้ๆจะกลับอ่ะ
อืม
ไม่รู้นางนางทำหน้านิ่งเลยนะนางทำหน้าซีเรียสเลยนะจับ
นางโกรธเลยนางโกรธเลย
แล้วฉันน่ะก็นั่งมาทางฉันฉันฉันก็
อืม
ฉันก็เอาเฟซออกใช่ไหมเอามาทางที่เป็นแบบเฟซนางบอกว่าเอ้าที่นี่เป็นประสาทของอะไร ตอนแรกแม่กูไม่รู้ว่ามันรถของใคร แล้วกูก็มามันเป็นมาก่อน
มือสอง <laughs> รถมือสอง
เออ รถเยอะเลยคือฉันก็ เอาจริงฉันก็บางทีฉันก็โกรธนะแต่ว่า
เออ
ฉันก็ไม่อยากให้นางแบบ แบบไปไปอันนี้ไปไปพูดถึงคนที่สามไง
แต่เขาพาดพิงพ่อใหญ่ก่อนไงประเด็นน่ะ
ถ้าที่ยังไงนะ
โอ้เขาเขาพาดพิงประมาณประมาณว่าแบบพ่อใหญ่พ่อใหญ่โน้ตอ่ะอยู่เบื้องหลังอ่านู่นนี่นั่นยุยุอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยพ่อใหญ่โน้ตแกบอกว่าแม่ถ้าฉันยุเนี่ยมึงโดนฟ้องไม่นานแล้วมึงโดนเรื่องทรัพย์สินแล้วฉันน่ะก็บอกแล้วแต่น้องอยากทำอะไรก็เรื่องแต่น้องถ้าน้องมาปรึกษาฉันก็บอกว่าแล้วแต่เลย
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอแม่
ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยเขาไลฟ์เขาเขาไลฟ์สดเขาไลฟ์สด ฉันไปฟังฉันฉันไปไปนั่งฟังยังของขึ้นเลย
นางไม่เคยไปฟังนะมียุยงอะไรนะ
ไม่นางไม่ยุยงอยู่แล้วใช่นี่ก็รู้ว่านางไม่ยุยงนางบอกว่าแล้วแต่น้องเลย ก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เพราะนี่อยู่กับนางตลอดเนี่ยแล้วก็นางแทบจะไม่คุยเรื่อง อีอีบัวตมเลยนางไม่คุยเลย นางบอกว่าแล้วแต่น้องถ้าน้องอยากเอ่อถ้าน้องปรึกษาก็ให้คำแนะนำแต่ถ้าน้องไม่พูดถึงฉันก็ไม่พูดถึงเวลาเจอกันก็คุยแต่เรื่องงานอะไรอย่างงี้
ใช่
อืม
แบบนี้อันนี้ก็คือว่านางไม่ได้ ไม่ได้มายุยงไม่ได้อะไรมันไม่ใช่เรื่องที่มันไปอยู่ที่
ใช่มันไม่ใช่เรื่องนางบอกว่าถ้าพูดว่าฉันยุยงเดี๋ยวฉันก็ ยุให้ไปฟ้องเอาทรัพย์สินแบ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนางบอกอย่างเงี้ยนางขึ้นแล้ววันนี้
เออ
นางของขึ้น
มาให้ตัดตัดคลิปนี้
ไม่ต้องตัดปล่อยปล่อยเลยให้นางระบาย ให้นางระบายเลยปล่อยเลยอีพวกนั้นต้องเจอพ่อใหญ่โน้ตดับมั่นมั่งแหละ
แม่แต่ เราทำธุรกิจเราไม่อยากให้มันไปแบบมีขนาดแม่
มันไม่กระทบหรอก มันไม่กระทบ
ไม่กระทบใช่แต่ว่า ไม่ก็แบบไม่เราไม่ชอบแบบแบบ
แต่แต่วันนี้นางบอกว่าแม่เธอรีบมาหาฉันเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันเพิ่งกลับมาเธออย่ามาบอกเธอรีบมาหาฉันอย่า อย่าบอกว่าเธอรีบมาหาฉัน
ไม่คือ
ฮะ
ทำไมฉันมาถึงแต่ว่ามึงพูดอะไร ไม่รู้ว่า กูเอาหรอก กูเป็นตัวเป็นทีมนะ
ไม่นางของขึ้นแล้วนี่ก็ส่งก็ส่งคลิปส่งแล้วเขา repost story ด่านางด้วยเด้อ หาว่านางเป็นหมาใช่
ไม่รู้เรื่อง
ผู้ชายหาว่านางเป็นหมาบอกมาหาหมาที่บ้านเห่าไม่กัดวะสัน อืมไปไปดูไปดูของผู้ชายของมักภาคอะ
แสดงว่า พี่โน้ตนี่เป็น กระโดดเข้าไปเป็น
ไม่
ลบลบแล้วนะเนี่ย
นางอยู่เฉยๆของนางอีนั่นลากนางไปเองค่ะนางอยู่ซื่อๆซื่อๆเลยเขาดึงนางไปเองนางก็เลยโมโห ประเด็นคือแค่นี้เลย อืมคือเขาจะไลฟ์อะไรก็เรื่องของเขาแต่ไม่ควรพาดพิงพ่อใหญ่โน้ตแค่นั้นแหละพอพาดพิงพ่อใหญ่โน้ตก็ขึ้นสิเพราะอยู่ดีๆอ่ะ
อืม
อืมก็เข้าใจได้
เออฉันไม่อยู่ที่บ้านที่ไม่ ฉันก็เป็นห่วงแม่ฉันก็เป็นห่วงแม่
ใช่
ไม่อยากไม่อยากให้นางเป็น
อืมเขาประมาณแบบอืมมาโกงที่ดินมรดกมรดกที่ดินอะไรซื้อขายชัดเจน เปิดเขาเปิดก่อนเขาเปิดก่อนไง
เหมือนกันว่ามันมี
เดี๋ยวส่งให้ดู
ที่ตรงนี้ซื้อกัน
ซื้อกันซื้อกันจริงๆ
แล้วคนมันไม่มันคนมันเรื่องมันมันเริ่มกันไม่ได้เลย
โอ้ยหมอไปดูคลิปเก่าๆสิตอนรักกันก็บอกว่าสามีเป็นคนซื้อ ตอนรักกันบอกว่าสามีให้จะให้เฉยๆแต่แต่ว่าบิ๊กไม่เอาตอนหลังพอทะเลาะกันบอกว่าฝากเฉยๆแต่ว่าตอนที่คุณไปสอบซื้อที่ดินน่ะคุณเป็นคนให้ข้อมูลเองว่าเป็นการซื้อขายตัวคนซื้อตัวตัวคนขายคือผู้หญิงตัวคนซื้อ ก็คืออ่าบิ๊กเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าที่ดินฉบับนี้ไม่ได้ซื้อขายเท่ากับคุณน่ะ ไปให้ข้อมูลเท็จกับเจ้าหน้าที่ดีๆนะพ่อใหญ่ถูกไหม
อืม อืม
เออดีๆนะ อย่ามานะ
เออดี ฟ้องก็แพ้เนาะใช่ไหม
ฟ้องก็แพ้ค่ะแล้วถ้า คุณอ้างว่าให้เฉยๆตอนนี้คุณกำลังนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพราะเอกสารฉบับนี้ มันถูกต้องมีตราครุฑมีเจ้าหน้าที่สอบมีเจ้าหน้าที่สอบหนึ่งคนมีเจ้าหน้าที่ที่ดินอีกหนึ่งคนมีคุณด้วยในเอกสารเซ็นคุณจะบอกว่าเอกสารฉบับนี้ปลอมเหรอ คิดดีๆนะ อืม
เขาไม่ไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกแม่ฉันว่า
เขา เขาอาจจะได้นักกฎหมายทะเนะเขาอาจจะมีทะเนะไง
อืม
อืม
ไม่แนะไม่ตัวเป็นทีม
ใช่ทะเนะแนะไปทั่วไปทีบไงคุณหมอ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่ขนาดเราไม่แนะเรื่องกฎหมายเราฟังเขายังรู้เลยว่าฟ้องอ่ะ ก็แพ้
ใช่และยังมีบอกว่าเนี่ย
ตาม
เอกสารสิทธิ์ใช่เอกสารสิทธิ์ แล้วมีการบอกว่าติดป้ายหน้าติดป้ายหน้าบ้านไว้แล้วหมอที่ดินเช่าก็ติดป้ายหน้าบ้านได้ค่ะติดป้ายหน้าบ้านไม่ได้หมายความว่าเจ้าของนั้นจะเป็นเจ้าของบ้านค่ะติดป้ายหน้าบ้านหมายถึงว่าแค่ติดป้ายให้รู้ ถูกปะติดป้ายให้รู้เฉยๆว่าเออตัวนี้คืออะไรแต่ไม่ได้หมายความว่าโฉนดจะเป็นของคุณ อืม ถูกไหม โอ้ย อยากส่งทนายตัวเองเนี่ยไปช่วยยังเลย ไม่เคยแต่นางไม่เคยแบบอืม
เรื่องอันนี้พูดถึงเรื่องฟ้องอะไรใช่ไหม
นางไม่ฟ้องนางบอกไม่ฟ้องแต่ตอนนี้ไม่แน่นะหลังจากไลฟ์วันนี้ไม่แน่ ตอนแรกนางบอกไม่ฟ้องไม่อะไรทั้งสิ้น เออแบบจบจบแม่ช่างมันช่างมันแต่ไลฟ์วันนี้ไม่แน่นะเพราะว่าดึงอยู่ๆก็ดึงพ่อใหญ่โน้ตเข้าไป อาจจะฮึกเหิมขึ้นมาจากการดึงพ่อใหญ่โน้ตก็ได้ อืม
ตอนนี้ปิดที่บ้านนะเป็นคนละมา
โอ้ขึ้นค่ะถึงขนาดโทรเรียก แม่ใหญ่รีบมาเดี๋ยวนะฉันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนเธอจะให้ฉันไปแล้วหรอฉันไม่ไปนะ หมอ
ไม่มา
ใช่กูต้องมาหากินมั่งกูต้องมี
แม่บอกว่า เป็นปิดมาหากินบ้าง
ใช่ โอ้ย บอกงี้แม่บอกแม่หน่องแม่หน่องบอกแม่หน่องขาแม่หน่องดึงพ่อใหญ่โน้ตไว้ก่อนแต่สามสิบเขาบอกว่าสามสิบเขารอที่นั่นแต่พ่อใหญ่โน้ตบอกว่าฉันจะไปสามสิบแต่แม่ใหญ่นิกกี้ไม่ว่างไงแม่ใหญ่นิกกี้อยู่ศาลรัชดาวันที่สามสิบ อืมแม่แม่แม่ใหญ่นิกกี้ไม่ว่างสามสิบคือไม่ได้ไปไงแต่ถ้ายี่สิบเก้าเนี่ยยี่สิบเก้าก็ไม่ได้เพราะยี่สิบเก้าสามสิบต้องเตรียมขึ้นศาลแล้ววันที่สองอีกคือจะติดอยู่สามวันเนี้ยสามสี่วันเนี้ยวันอื่นได้หมดแต่สามสี่วันเนี้ยไม่ได้ เดี๋ยวนะ ในช่องช่องช่องที่เพิ่งสร้างวันก่อนน่ะไลฟ์ไม่ได้แล้วเมื่อวานน่ะไม่รู้ไลฟ์อะไรแล้วก็โดนแบนสิบเจ็ดวันแต่วันเนี้ยช่องใหม่เพิ่งสร้างเพิ่งสร้างเพิ่งสร้างได้ไม่กี่วันสร้างวันนี้แหละให้คนติดตามวันตอนเนี้ยคนดูในไลฟ์ที่สองพันห้าช่องพันหนึ่งคน <laughs> เดี๋ยว ฮะ
อะไรยังมีคนดูเป็นแสนเลยทำกันเป็นแสน
นี่คนคนตามพันกว่าคนมีคนดูสองพันห้าตอนเนี้ย
นี่ไง แม่ ผู้ใหญ่บ้านแน่ๆ
ใช่
ข่าว
ไม่เดี๋ยวเบิกเนตรเบิกเนตรเบิกเนตรไงเบิกเนตรทุกคนไงนี่อ่านอ่านอ่านเอกสารสิทธิ์ให้ฟังเนี่ยส่งให้หมออ่านดู อืม
ได้ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
หมอเดี๋ยว เอาคุยให้นะ
อ่าเดี๋ยว
หมอเรียกอะไรหมอรับ
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอโทรมาบอกก็ได้ค่ะ
โอเคไม่เกินสองวันนะแม่
จ้าจ้าจ้า
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนกดติดตามด้วยค่ะรบกวนกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามด้วย สูกดติดตามด้วยสู โอเค ก็คือเมื่อกี้คุณหมอโทรมานะคะคือคุณหมอโทรมา คุณหมอบอกว่าเฮ้ยที่ดินมันเป็นยังไงเพราะคุณหมอไม่รู้ที่ดินอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะที่ดินเนี่ยคำขอจดสิทธิและนิติกรรมและการสอบสวนสิทธิในที่ดินประเภทขาย ย้ำนะคะที่ดินที่เป็นข้อพิพาทแปดไร่หนึ่งงานยี่สิบเจ็ดตารางวาเป็นที่ดินประเภทขายนะคะและที่บอกว่าฝากไว้ซื่อๆตอนที่คุณสอบกับเจ้าหน้าที่คุณบอกเจ้าหน้าที่เองนะคะเจ้าหน้าที่สอบแล้วว่า ใคร ขายใครซื้อเพราะฉะนั้น ในเอกสารฉบับนี้มีคนสองคนนะคะที่ไปสอบก็คือผู้ซื้อและผู้ขายมีการสอบแล้วนะคะว่าซื้อขายในจำนวนเงิน แปดแสน บาทนะคะราคาที่ดินประเมินอยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะประเมินอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ มีการโอนนะคะแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าตอนนั้นเป็นที่ดินเปล่า นะคะย้ำตอนนั้นเป็นที่ดินเปล่าสูเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นที่ดินฉบับนี้เป็นที่ดินเปล่าและเพิ่งสร้างตอนหลังนะคะมีเจ้าหน้าที่สอบหนึ่งคนมีเจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องบันทึกการโอนอีกหนึ่งคนเท่ากับเอกสารฉบับนี้สมบูรณ์ด้วยข้อกฎหมายนะคะมีคนรู้เห็นในสัญญาฉบับนี้สี่คนหนึ่งผู้ซื้อผู้ขายสองก็คือเจ้าหน้าที่อีกสองคนเพราะฉะนั้นเอกสารฉบับนี้ชอบด้วยกฎหมายถูกต้องสมบูรณ์ โอเคไหม อืมเข้าใจได้ไหมคะ เข้าใจเข้าใจได้มั้ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่ามรดก อันนี้ไม่มีการสลักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีสลักในเอกสารว่าเอ้ยฝากไว้ก่อนซื้อฝากซื้อขายฝากไม่มีนิติกรรมฉบับนี้มันเป็นการซื้อขายถูกต้องเนาะ อืมซื้อขายถูกต้องเลย เดี๋ยวนะเท่าที่ป้าเห็นคนชอบดูทนายแก้วขอโทษนะคะ คุณไปดูทนายแก้วคุณก็ดูไปค่ะดิฉันฟ้องทนายแก้วนะคะและศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทนายแก้วให้ความเห็นกฎหมายยังไงโทนิโดนิกกี้ฟ้อง โอเคไหม เพราะฉะนั้นใครจะดูใครก็ช่างนะจ๊ะ ดิฉันฟ้อง คนที่ให้ความเห็นทางกฎหมายโดนคนปกติฟ้องและศาลประทับรับฟ้องด้วย โส เชิญค่ะ อืมดิฉันไม่เก่งค่ะแต่ดิฉันรู้ว่าอะไรคืออะไรเนาะ แล้วอ่ะ ก็ฟาดเถอะค่ะหลักฐานเด็ดๆก็ฟาดไปเลย กี้เห็นแชทที่เขาคุยกันสนทนากันทุกทุกอย่างแล้ว บิ๊กคุยดีมากคุยแบบคุยดีเลย บ้านสีส้มยังไง บ้านสีส้มก็น่าจะเป็นการซื้อขายเหมือนกันค่ะ เนาะ บ้านสีส้มก็คือซื้อขาย เอออย่างนี้ค่ะ บิ๊กน่ะ เอาโฉนดไว้ในเอกสาร ทีนี้บิ๊กอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาโฉนดไปเมื่อไหร่ ตอนที่บิ๊กจะประกาศขายที่อะนะถึงมารู้ว่าโฉนดหายและไม่รู้ว่าโฉนดอยู่ที่ไหนยังไงมารู้ตอนหลังว่าโฉนดอยู่ที่เขาแต่ไม่เคยเห็นโฉนดไง ประเด็นคือเขาอ้างว่าอยู่ที่เขาแต่บิ๊กหาไม่เจอ เพราะว่าปกติมันจะมีสมุดที่เก็บเก็บเก็บ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอัลบั้มที่เก็บโฉนงโฉนดเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โฉนดสมุดบัญชีรถนู่นนี่บิ๊กก็จะเก็บไว้แบบนั้นทีนี้อยู่ๆก็หายไป น้องก็ไม่รู้ว่าหายไปที่ไหนเพราะฉะนั้นทนายพัฒน์จะพูดกว้างๆเรื่องของทนายพัฒน์ค่ะแต่ข้อเท็จจริงมันคือตรงนี้เนาะอันนี้กี้พูดตามข้อเท็จจริง เข้าใจยัง คือเอกสารน่ะมันอยู่แบบเนี้ย แล้วถ้าคุณบอกว่า เอ่อ อ่าถ้าคุณบอกว่า น้องไม่ถูกต้อง แล้วก็ชอบท้าทายให้น้องไปหาน้องไปจริงอย่าหนีนะคะอย่าหนีพูดเลยเพราะอะไร อ่าเดี๋ยวฉันจะเล่านิทานฉบับละครคุณธรรมให้ฟังอีบัวตมเนี่ยเลิกกับคุณสลุด อีบัวตมเลิกกับคุณสลุดมีลูกด้วยกัน สองสี่คนแล้วกันเนาะเออมีลูกด้วยกันสี่คน ทุกครั้งที่คุณสลุดอะอยากไปหาลูก ติดต่อไปหาลูกตอนแรกก็คุยดิบดีว่าโอเคเจอลูกได้ สักพักพอใกล้ๆวันก็ยกเลิกหลายๆครั้งที่คุณสลุดนะคะไปทำงานที่แบบอิสราเอลเอาอิสราเอลเนาะ คือคุณสลุดปกติอยู่อังกฤษนะคะอีบัวตมอยู่อิสราเอล เออทีนี้คุณสลุดก็อยากจะไปหาลูกที่อิสราเอล ปรากฏว่าใกล้ๆจะถึงวันนัด อีบัวตมก็คือยกเลิกค่ะอ้างลูกติดเรียนไม่ว่างนู่นนี่นั่นนั่นเพื่อไม่ให้คุณสลุดได้เจอลูก คิดว่าไงคะ อีบัวตมเนี่ยเป็นลูกเออเป็นเป็นนักเออเป็นนักร้องเกาหลีเป็นนักร้องที่แบบเพลง เขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ บี เนาะเอออีบัวตมเป็นนักร้อง อาร์ แอนด์ บี แล้วกันเนาะเออเสร็จปุ๊บอีบัวตมเนี่ยก็ชอบทำแบบคลิป เชิญชวนให้คนไปซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ย และอีบัวตมก็มีเงินแบบ ก็อ้างกับคุณสรุตว่าต้องพัฒนาวงต้องพัฒนานู่นนี่นั่นนั่นทีนี้วันที่อีบัวตมไปซื้อเอาเงินส่วนกลางนะคะไปซื้อที่ดินคุณสรุตก็ไปด้วยเอาเงินสดๆไปซื้อที่ดินเป็นชื่ออีบัวตม มึงคิดดูไปซื้ออ่าที่ดินแถวๆภูเก็ตแล้วกันเนาะเออมึงคิดดูคุณสรุตถึงรู้ว่าเอาเงินส่วนกลางอ่ะไปซื้อที่ดิน <laughs> เดี๋ยวนะแม่นักร้องเขมรเถอะอย่านะโอ้นักร้องเขมรโทษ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 โอเคเอามาใหม่อีบัวตมเป็นนักร้องเขมรเออโอเค เออไม่เอานักร้องเกาหลีเนาะอีบัวตมเป็นนักร้องเขมร เออ โอเคนะ ขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนอีบัวตมเป็นนักร้องเขมรแล้วกันเนาะเอออีบัวตมก็คืออยาก ก่อนที่อีบัวตมจะอยู่กับคุณสลุดนะคะเมื่อก่อนคุณสลุดอยู่อังกฤษ ด้วยความที่แบบรักอะคือปลื้มปลื้มอีบัวตมมากเพราะอีบัวตมเป็นนักร้องเขมรที่ค่อนข้างแบบ famous ในในเขมร get ป่ะคุณสลุดก็เลยหอบตัวเองมา เป็นผู้บ่าวซ้ำน้อยเนาะไม่เคยโดน ไม่เคยแบบโดน มือชายมือหญิงไม่เคยรักแรกรักเดียวรักมั่นก็คืออีบัวตมมึงก็เลยหอบสัง ตัวเองนะคะ มาที่อิสราเอลเพื่อไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับอีบัวตม เออแล้วก็มาอีบัวตมเนี่ยทำอะไรไม่เป็นแรกๆนะคะนู่นนี่นั่น อีบัวตมไม่เคยรู้จักสินค้าแบรนด์เนมไม่เคยรู้จักนู่นนี่นั่นมารู้จักเนี่ย จากคุณสลุด แล้วเมื่อก่อนน่ะตอนที่บัวตมออกคอนเสิร์ตน่ะอุ้ยค่าวงอีบัวตมเนี่ย คือหลักไม่ถึงแสนน่ะคือห้าหลักอ่ะค่าตัวแบบ ทั้งคืนน่ะประมาณเจ็ดแปดหมื่นแต่หลังอยู่กับคุณสลุดเนี่ย นะคะกลายเป็นนักร้องเขมรดังขึ้นมาก็เลยค่าตัวเป็นหลักแสนแสนกว่าเก็ตปะ อืม เออก็เลย เราก็เลยเรียกว่าคู่อุปถัมภ์เพราะคุณสรุตน่ะมีหัวคิดทางธุรกิจมึงทุกวันนี้น่ะ คุณสรุตน่ะเปิดผับนะคะนู่นอยู่ที่อเมริกา มึงอเมริกาเนี่ยโอ้โหรายได้วันเท่าไหร่ลูกน้องคุณสรุตเนี่ยรวยค่ะล่าสุดเพิ่งซื้อรถ เออลูกน้องรวยค่ะจัดงานวงกลมวันเกิดคนก็รักเก็บปะ อีบัวตมอ่ะดังค่ะดังในเรื่อง เออเข้าใจป่ะ อืมดังอืมเออแก มันมีเรื่องแถวแถวอุบล อีบัวตมเคยไปออกคอนเสิร์ตแถวอุบลเขาลือกันให้เซ็ก ถึงความกันกี เออไม่เชื่อนะคะสมัยก่อนๆน่ะ มันมีคนนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คนเนี้ยพงศกรเธอความลับอยู่ที่พงศกรพูดเลยนะอยากเอาพาพาสกร พาสกรเนี่ยเป็นแบบอบาเลเฮกันต้องเรียกอบาเลเฮเลย เออแรกๆเนี่ยก็คืออีบัวตมแบบสมัยแบบ เอ่อแรกๆเนี่ยอีบัวตมก็คือ มี something กับภาสกรอุ๊ยดิฉันคุณพาดคุณพาดค่ะคุณพาดเนาะคุณพาดโทษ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  คุณพาดโอเค คุณพาดเนาะไม่ไม่เหมือนบักภาคนะอันนี้คุณพาดไม่ใช่บักภาคเด้อ เออ